ครับผม ครูตุ๊ ช่องครูตุ๊ คนนอนนาเด้อครับเด้อ <laughs> มื้อนี้ครับ พาเบิ่งพระมาเบิ่งพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคลครับ ตั้งอยู่ บ้านตาลนะครับเด้อ บ้านตาล ตำบล โคกศรีอำเภอสว่างครับ ใกล้กับบ้านแอดนี่แหละนะครับพาเลาะเบิ่งครับ นะครับทางในคือเขาไปเบิ่งบ่ได้ครับมื้อนี้ ทางในอันเพิ่นปิดครับเพิ่นปิด นะครับเพิ่นปิดแล้ว นะครับเพิ่นปิดแล้ว นะครับแต่ไว้วันหลังเด้อครับสิพา เขาไปเบิ่งทางใน นะครับดูดีสวยงามนะครับ เลาะเบิ่งรอบๆกันเด้อครับเด้อ เลาะเบิ่งรอบๆกะจบเจืออยู่ครับ เกิดจากแรงศรัทธานะครับศรัทธาของ ศิษยานุศิษย์เพิ่นเด้อครับเด้อ นะครับ รอบๆครับรอบๆ <laughs> โอ้โหมาหลายครับมาหลาย นะครับด้านหลังเด้อครับเด้อคุณครับ สวยงามเด้อครับเด้อผู้ใดสิมาเที่ยวค่ะ มาเด้อครับเด้อ ตั้งอยู่ใน ตำบลนั้น โคกศรีครับ อยู่บ้านตาลครับ อยู่บ้านตาลเด้อครับเด้อ อยู่บ้านตาลครับมีหลายอยู่ครับแนวเบิงทางในเด้อเพิ่นปิดแล้วครับนี่ครับ นะครับอีกมุมหนึ่งเลยครับเด้อ นะครับ ดูสวยงามนะครับสวยงาม เกิดจากแรง ศรัทธาของศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงปู่คำบอด้วยครับ แล้วก็ มาจากทั่วสารทิศแหละครับมาจากทั่วสารทิศ นะครับ ที่เพิ่นแบบ มาอ่าน สร้างนะครับ เป็นวัดที่ใหญ่นะครับดูร่มรื่นนะครับ ดูร่มรื่นนะครับวันนี้เบิ่งรอบๆข้างนอกก่อนครับ อันนี้ก็คือทางครับทางรอบ พระบรมเจดีย์เพิ่นนั่นแหละ นะครับ นะครับมีสี่ทิศครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นทิศนี่ครับอีกทิศหนึ่งครับ สวยนะครับสวยนะครับ สูงด้วยครับผมคิดว่าเป็น ประมาณหนึ่งร้อยเมตรพุ่นนะครับความสูงอันนี้ผมถ่าย อยู่ถนนทางนอกครับพาเบิ่ง บรรยากาศทางนอกด้วยครับเด้อ อย่าลืมนะครับตั้งอยู่ ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวมา ทาง นี่นะครับก็มาแวะได้นะครับแต่ว่าจะไปข้างคำชะโนดนะครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้นะครับข้างคำชะโนดประมาณ ยี่สิบกิโลครับยี่สิบกิโลแต่มันอยู่ในอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะครับ คำชะโนดจะอยู่ใน อัน บ้านดุงนะครับแต่มันเป็น มีแม่น้ำแค่แม่น้ำสงครามกั้นนะครับ ก็เลยว่า ใกล้กันครับสว่าง นะครับที่ห่างจากตัวสว่าง ห่างจากตัวสว่างนะครับสวยนะครับอีกมุมหนึ่งครับ ห่างจากตัวสว่างอีก ประมาณ บวกสิบห้ากิโลครับสิบห้ากิโลเด้อครับเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณนะครับช่อง ครูตุ๊นะครับเด้อครูตุ๊คนนานนานะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ เข้ามา ติดตามชมนะครับพอได้ลงทาง YouTube ดนแล้วนะครับจักรยานพาเลาะมื้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง มากดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผมผมมีเรื่องจะไปถ่ายให้เบิ่ง ทางใหม่นะครับเด้อครับจักรยานพาเลาะทางใดขอบคุณครับขอบคุณนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับช่อง YouTube ครูตุ๊คนนนานะครับ ขอบคุณครับผม